สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้พลอยก็จะมาสอนแต่งหน้านะในลุคที่เรียกว่าเป็นลุคแบบอืมใช้คำว่าอะไรดีอะอ่ะแต่งหน้ารับปีใหม่แล้วกันเนาะ หรือว่าแบบเป็นลุคแบบสบายๆนะคะในวันชิลๆที่ไม่ต้องแบบหนาแน่นอะไรกับมันมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพลอยก็จะลงนะคะ สิ่งแรกที่เราจะลงก็คือตัวนี้เลย นะคะ บาชีที่พลอยบอกกันนะคะไปในคลิปที่แล้วนะคะตั้งแต่คลิปเต็มต้นมาก็ ใช้มาตลอดคือคือนางเลิศนะ ทั้งคุมมันกันแดดกันน้ำอะไรเงี้ยทั้งแถมใช้แทนเบสได้เลยนะคะ ก็หลังๆวันนี้พลอยก็เริ่มจะไม่ค่อยได้แตะเบสเท่าไหร่นะคะ คือใช้ใช้ตัวเดียวก็ครบเลย ก็คือราคาก็ไม่แพงด้วยแถมตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นโปรโมชั่นอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ คือมันแบบปรับสภาพผิวให้แบบกลืนไปกับหน้าเราเลยอะว่าแบบหน้าเราเป็นสีไหนอยู่อะไรเงี้ยมันก็จะไม่ทำให้หน้าเทาหรือแบบดูแปลกไปอะนะคะ แล้วการใช้ดีจริงๆนะคะ แล้วมันก็ยังแบบว่ามีส่วนช่วยให้เครื่องสำอางติดทนนานทั้งวันด้วยนะ เลือดตรงนี้นะคะ แล้วมันก็แบบเออมันดูมันวาวด้วยนะ แปลกๆ คือมันเลิศมากเลยอะนะคะ นี่เห็นปะ มันก็ดูแบบเออวาวใสๆโกลๆนะคะ อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ ทาคอด้วยนะคะ เพื่อไม่เพื่อไม่ให้มันเป็นการแบบผิดปกตินะคะ ไปขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ข้างหนึ่งก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม อืม ก็เดี๋ยวเรามาแต่งให้ดูเลยนะคะ ว่าตาแบบนี้ทำยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ลงอายแชโดว์นะคะ สีขาวมุกที่เรามีพลอยใช้เป็นของ ดับเบิลยู เซเว่น นะคะ ใช้เป็นสีนี้เลย สีชมพู เอ้ย สีขาวมุกมุกที่ที่เรามีนะคะ ทาทาลงไปเลยนะ คือพอเป็นคนแต่งตาไม่เก่งก็จะไม่ค่อยเล่นสีอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะพลาดนะคะ พอลงเสร็จเรียบร้อยพลอยก็ใช้เป็นของ อี ทู ดี Cookie นะคะ สีชมพูเนี่ย หรือใครมีอายแชโดว์สีชมพู มีในเกรดสามนะคะ ก็ใช้ได้เลย แต่คือด้วยความที่เราไม่มีนะคะ แล้วก็ใช้สีชมพูนี่แหละ ทาไปที่หางตานะคะ ก็จะเล่นไม่หลายสีนะคะ เพราะว่าพอเป็นคนแต่งตาไม่เป็นด้วย แล้วก็พยายามเอาแค่แบบเท่าที่ได้นะคะ อันนี้สำหรับสาวๆที่แต่งตาไม่เก่งค่ะ สำหรับใครแต่งตาจริงๆก็จะแบบจัดเต็มเลยนะ พอได้ตาสีชมพูมาเรียบร้อยแล้วก็มากรีดตากันนะคะ ด้วย อี ทู ดี Oh My Eye นั่นเองนะจ๊ะ ขาเก่าเจ้าประจำนะคะ กรีดเส้นบางๆนะคะ บางที่สุด แบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ทิ้งห่างลงมาด้วยนะเหมือนเดิม แบบนี้ค่ะ เห็นว่า มันยังไม่เหมือนกันใช่ไหม แล้วก็ นี่นะคะ เหมยลินดา แปดสิบบาทของเรานะคะ เขียนแหกตาขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ เขียนเหมือนเดิมเลยนะ คล้ายๆแล้วแล้วก็ตอนต่อมานะคะ ก็อย่าลืมที่จะ ทำตาให้มันเข้มนะคะ โดยที่ใช้เหมยลินดาตัวเดิมนี่แหละนะคะ เขียนแหกตาลงมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขียน ค่ะ พอเราเขียนตานะคะขั้นตอนต่อมาคือติดขนตาปลอมพอใช้ขนตาแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นของ คอสลุกนะคะ แบบนี้นะคะ Natural หนึ่งขีดศูนย์หกนะคะ กล่องละสองร้อยยี่สิบนะคะ ที่ร้านก็มีขายนะคะแต่โฆษณาแล้วนะคะ ก็จะไม่ให้แบบดูแบบธรรมชาติเหมือนไม่ได้ติดเลยนะคะมันก็จะฟูๆนิดนึง แต่ก็ไม่หนามากนะคะ กาวก็เหมือนเดิมค่ะยี่สิบบาท ขนตาติดง่ายมากแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่แบบเพิ่งหัดติดขนตา
นะคะ แล้วก็ หลายๆคนที่ไม่ที่แบบว่าแพ้ขนตาแบบก้านแข็งๆอะไรเงี้ย นะคะ แบบว่าติดไปนานๆแล้วจะปวดตาจะเจ็บตาอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยแบบ เลิศมาก
ทั้งวันก็ไม่รู้สึกรำคาญแล้วค่ะ
นี่ไปแล้ว
พอเสร็จแล้วนะคะแล้วก็พอช่วงกลางตัวค่อยๆดันมันนะคะดันมันให้แบบว่าตามันงอนๆนะคะต่อมาก็ใช้
สี เกือบดำของ ดับเบิลยู เซเว่น เหมือนกันนะคะ สีนี้ ซึ่งคลิปที่แล้วก็เคยพูดไปแล้วสีนี้นะคะ ใช้แปรงแบบนี้นะ เขียนใต้ตานิดนึง เราจะไม่ใช้ดินสอว่ามันจะเข้มเกินไปนะคะ
ใช้เป็นสีอายแชโดว์แทนนะคะให้ดูมีเงานิดนึงนะคะไม่ดูแบบตาแข็งจนเกินไปให้ดูมีเงานิดเดียวนะคะ ก็จะดูมีเงาขึ้นมาแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะคะพอตาเสร็จแล้วนะคะจริงๆใครจะปัดมาสคาร่าด้วยก็แล้วแต่ความชอบนะคะติดขนตาล่างด้วยก็แล้วแต่ความชอบแต่ว่าจริงๆเราต้องการแบบว่าแบบธรรมชาติธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวปัดแก้มกันก่อนค่ะ
ค่ะ ปัดแก้มพลอยก็จะใช้ตัวที่เราใช้ทาตานี่แหละ อีทูดี้คุกกี้ตัวนี้นะคะ ปัดเอา
แล้วก็
เราไป ลงปากกันเลยดีกว่านะคะสำหรับปากวันนี้พลอยใช้เป็นของ Skin Food นะคะ Fruit Brunch Lip Box นะคะ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดของ Etude นะคะ เอ้ย ของ Skin Food นะคะ ซึ่งพลอยก็ได้ลงในร้านไปแล้ว
ปากก็ลงด้วยลิปบาล์มของเราเรียบร้อยนะคะก็ทาปากกันด้วยตานี้
สีชมพูเนี้ยไปไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าเป็นสีที่น่ารักมากนะคะ เออ แล้วก็ยังมีกลอสในตัวด้วย กลอส อีกตัวหนึ่งนะคะของ Etude นะคะ ตัวนี้ เป็นเอ่อ Milky Gloss นะคะ เคยทาลิปกลอสสักทีนะคะ เพราะว่า เป็นคนคือเป็นคนไม่ค่อยชอบทากลอสเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าช่วงหน้าหนาวมันก็ต้องเพิ่มความชุ่มชื้นให้ปากนิดนึง เพราะว่ามันจะทำให้แบบ
ปากเราแบบแห้งช้านะคะ